ภายในวันนี้พลังงานจะ บอกสิ่งดีๆอะไรกับคุณ คุณจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้าหาคุณ คุณจะเจอสิ่งดีๆอะไรบ้างภายในวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คุณจะมีสิ่งดีๆเข้าหาคุณ คืออะไรบ้างเราดูพลังงานไพ่เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอม พลังงานไพ่จะบอกอะไร วันนี้คุณจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้าหาคุณ3ใบนะ คุณจะมีสิ่งดีๆอะไร ที่คุณต้องเจอที่คุณต้อง การเงินของคุณใช่ไหมคุณคิดถึงการเงิน การงานการเงินของคุณมีความมั่นคง คุณจะมีเงินเข้ามาอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณปรารถนา การเงินของคุณมีเข้ามาอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังความรัก การเงินกับความรักของคุณ คุณคิดถึงการเงินกับความรัก ความรักของคุณจะสมหวัง คุณรักเขาเขารักคุณนะ การเงินของคุณมีเข้ามาอย่างแน่นอนจากการที่คุณมีความคิดความหวังอยากมีเงิน คุณจะมีเงินเข้ามาจากการงานของคุณอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่อยู่กับตัวเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักของคุณมี เข้ามาอย่างแน่นอน เขารักคุณ คุณรักเขา คุณมีการเงินเข้ามาอย่างที่คุณต้องการ